ครับท่านผู้ชมกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้พบกับตัวเกม lordnine Infinity Class ครับจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการนะครับในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้และวันนี้นะครับสำหรับคอนเทนต์ที่ผมจะพาเพื่อนไปดูระบบการซื้อขายของเกมนี้ครับมีอะไรน่าสนใจบ้างซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้เนี่ยจะมีระบบการซื้อขายทั้งในเกมและก็นอกเกมด้วยครับเราสามารถเอาไอเทมต่างๆครับออกไปขายในระบบบล็อกเชนได้นั่นเองระบบนี้จะเป็นอย่างไรครับผมจะมาพูดในเรื่องของรายละเอียดทั้งหมดว่าสำหรับสายที่อยากจะหารายได้พิเศษนะครับว่าในเกมนี้เนี่ยสามารถหารายได้แบบไหนและเราเนี่ยควรที่จะทำอะไรบ้างอะและมีระบบอะไรบ้างที่เราจะสามารถหาของเนี่ยนำมาขายในตลาดกลางได้และมีเงื่อนไขอะไรต่างๆด้วยนะครับถ้าใครคิดว่านะครับเป็นประโยชน์ก็เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปเพราะว่าเกมจะเปิดแล้วนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะ
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม รับเติมเกมในราคาที่ถูกครับ กับร้าน Easy Card Top Up สามารถเติมได้ สาม ช่องทาง หนึ่ง จากเพจ Facebook ครับ สอง ก็คือ ไลน์ แอด สาม ก็คือจากเว็บไซต์ เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทครับวันนี้ขอนำเสนอ ยู จี Phone ครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้แบบง่ายขึ้นครับและสะดวกมากขึ้นเลย ยู จี Phone ครับเป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์นั่นเองมือถือเครื่องหนึ่งครับสามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนครับถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องปิดมือถือของเราปิดคอมของเราและปิดเน็ตของเราแล้วครับและตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราได้อยู่เหมือนเดิม
เอาละครับก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักนะครับในการซื้อขายกันดีกว่านะครับสำหรับเกมนี้นะเราสามารถเข้าไปซื้อขายได้ก็คืออยู่ที่ระบบนะครับผมในตลาดกลางซึ่งตลาดกลางเนี่ยของ lordnine นะครับก็เป็นโครงสร้างในการหารายได้หรือว่าหาเพชรนะครับในหลักการของแบบเสรีอิสระเลยก็ว่าได้นะครับผมเราสามารถนะครับเลือกซื้ออุปกรณ์ได้ตรงนี้โดยการซื้อขายนะครับผมเขาก็จะใช้ในส่วนของเพชรขาวอุปกรณ์นะครับผมเราก็สามารถเลือกดูตรงนี้ได้นะครับอาอุปกรณ์ตรงไหนที่เราจะสามารถซื้อได้เราก็กดซื้อนะครับมันก็จะมีอุปกรณ์สองรูปแบบนะเกมนี้หนึ่งก็คือนะครับจะเป็นรูปแว่นแบบนี้รูปแว่นเนี่ยเขาเรียกว่าเวลาเราซื้อมานะครับเรายังก็ยังไม่สามารถใช้งานได้นะเราต้องทำการไปประเมินอุปกรณ์ก่อนครับอะประเมินยังไงนะเดี๋ยวเข้าไปดูที่กระเป๋าของผมแล้วกันนะครับอาโอ้โฮกระเป๋าผมแบบของเยอะมากเลยนะครับผมปล่อยฟาร์มนะเดี๋ยวผมก็ต้องขอลบก่อนนะครับผมซึ่งหลักการนะครับเวลาเราจะซื้อของหรือไอเทมนะครับในตัวของช็อปมาเนี่ยมันก็จะติดรูปแว่นแบบนี้นะครับหรือเราจะนำไปขายมันก็จะติดรูปแว่นแบบนี้มันก็จะมีสองรูปแบบครับรูปแบบแรกเนี่ยถ้าเป็นรูปแว่นอยู่แล้วนะครับเราไม่สามารถกดใช้งานได้นะอาเราไม่สามารถกดใช้งานได้คืออตอนที่เราจะสามารถกดใช้งานได้เนี่ยเราต้องไปทำการประเมินอุปกรณ์ครับประเมินอุปกรณ์ก็คือมันจะทำการสุ่มออฟอะผมจะสุ่มให้ดูนะครับอย่างเช่นอุปกรณ์ชิ้นนี้นะอุปกรณ์ชิ้นนั้นน่ะจะมีออฟกี่ชิ้นนะครับผมอย่างเช่นอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับได้ออฟแค่อันเดียวนะครับที่เพิ่มเข้ามานะเห็นไหม ของต่างๆนะครับถึงแม้ว่าจะ drop ในส่วนของไอเทมชนิดเดียวกันแต่มันจะมาลุ้นในส่วนของ Orb นะครับผมว่า Orb เนี่ยที่เราจะได้จากการสุ่มหรือปรับปรุงอุปกรณ์ก่อนเนี่ยก่อนที่จะนำไปใช้งานเนี่ยมันจะได้ Orb อะไรมากกว่าอันนี้ก็คือ เอช พี สองร้อย เห็นไหมครับอาประมาณนี้เวลาเราไปขายก็เหมือนกันครับไปขายในตลาดกลางคนส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะเลือกซื้อ Orb ใช่ไหมครับ Orb ที่ดีที่สุดอาหรือว่าใครที่อยากจะซื้อแบบว่าเฮ้ยอยากจะไปสุ่ม Orb เองนะครับผมแบบนี้นะเออแต่ซื้อไปมันก็จะมีความเสี่ยงใช่ไหมครับเพราะว่ามันต้องทำการไปสุ่ม Orb อีกนะครับผมแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าแบบของที่มันแบบ Orb ดีๆอะเขาก็จะเฮ้ยเขาก็จะเข้าไปซื้อเลยนะครับผมอาแบบนี้นะครับอาแบบนี้นะจะเป็น Orb สามช่องแบบนี้นะครับตัวหนังสือสีเขียวๆนะซึ่งราคานะครับของอุปกรณ์เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันระหว่างเรื่องของ Orb นั่นเองครับผมอันนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างเนาะในการซื้อขายของไอเทมต่างๆในตัวเกมนั่นเองครับเวลาเราจะนำของไปขายเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเงื่อนไขเนี่ยก็คือ level ของเราต้องห้าสิบห้านะครับเกมนี้นะห้าสิบห้าเนี่ยถามว่าใช้ระยะเวลากี่วันน่าจะอยู่ประมาณสองวันนะเราน่าจะถึงได้นะครับผมถ้าแบบเติมแพ็กรายดงรายเดือนปั๊ม อี เอ็กซ์ พี บ้างนะครับน่าจะอยู่ประมาณนี้นะจากที่ผมเล่นมานะครับหนึ่งวันเนี่ยเราใกล้เราน่าจะสี่สิบนะครับหนึ่งวันวันแรกนะเราน่าจะใกล้สี่สิบนะครับ level ห้าสิบห้าเนี่ยก็จะเริ่มขายของนะครับเอาไอเทมต่างๆไปนำนำไปขายได้ซึ่งของต่างๆนะครับผมต้องบอกเลยว่าเราสามารถลงทะเบียนเนี่ย ขายของตรงนี้เนี่ยได้สามสิบช่องนะครับโอ้โฮเยอะมากเลยนะถือว่าอิสระมากๆครับเพราะว่าสามสิบชิ้นเลยนะที่เราสามารถนำไปวางขายในตลาดได้เนี่ยก็เป็นข้อดีนะครับข้อดีหนึ่งก็คืออ่าอุปกรณ์เนี่ยเราวางขายได้เยอะข้อดีที่สองก็คือประหยัดกระเป๋าด้วยนะครับผมเราโยนเข้าตลาดกลางประหยัดกระเป๋าของเราด้วยเนาะตอนที่เรานะครับทำการซื้อขายมาเนี่ยนะครับผมเวลาเราซื้อขายมาเนี่ยสมมุติว่าเวลาเราขายออกนะครับการที่เราขายออกเนี่ยเราจะโดนหักอะไรใช่ไหมครับ หักในเรื่องภาษีของเพชรครับผมหักอยู่ที่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเกมนี้ไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยนะ แปดเปอร์เซ็นต์ เต็มๆนะครับผมเราขายได้เท่าไรก็จะหักเพชร แปดเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะครับก็ถือว่าโอเคนะไม่แย่นะครับสำหรับเปอร์เซ็นต์ในการซื้อขายของเกมนี้เอาละครับ ไอเทมต่างๆเนี่ยสามารถหาได้จากที่ไหนใช่ไหมครับก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็หาได้จาก map ต่างๆนะครับ map ต่างๆในทั่ว map เลยอะเวลาเรากดรูปโลกนะครับเราก็จะเห็น map นะครับช่วงแรกๆเนี่ย map ก็จะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสี่ map นี่แหละนะครับที่เราจะต้องเริ่มไต่จาก quest หลักของเราไปแต่ละ map นะครับผมนี่ก็จะมีจุดนะครับสัญลักษณ์ต่างๆไว้ให้กับเราอยู่แล้วนะครับว่าเฮ้ยตรงนี้เนี่ยมอนอะไรอยู่ตำแหน่งที่ไหนนะครับอ่าถ้าเป็นวงจักรเขียวๆฟ้าๆแบบนี้ก็จะเป็นอ่าจุด warp นะครับที่เราสามารถ warp เข้าไปที่ map ตรงนั้นได้และเรายังสามารถนะครับตรวจเช็กว่าเฮ้ย map นี้เนี่ยมันมีมอนอะไรและ drop ของอะไรบ้างเราสามารถกดรูปแว่นตรงนี้ได้ครับผมนี่แล้วก็ติ๊กดูได้เลยนะตามชื่อเลยนะครับตามชื่อตามสัญลักษณ์เลยอันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์สีนี้ใช่ไหม monster ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมเราก็ไล่มาเลยว่าเฮ้ย monster นี่ drop อะไรบ้างนะครับผมนี่
แล้วก็มีตัวบอสอ่าบอสอะไรบ้างอ่ะมันก็จะเป็นสีส้มกับสีแดงแบบนี้นะครับสีส้มเนี่ย level สี่สิบหกอ่ะตัวแรกนะครับผมที่จะ drop แล้วก็ดูได้นะอุ๊ยอ่านมาสีม่วงด้วยนะครับผมแจ่มๆเลยนะตรงนี้นะครับอันนี้ก็ขายแพงด้วยนะเพราะว่ามันให้ ซี พี ค่าสถานะของสัตว์ขี่ของเราด้วยนะครับเห็นไหมของมันก็จะเยอะกว่าชาวบ้านนะครับถ้าเป็นตัวอ่าเขาเรียกว่าบอส field แล้วกันนะครับบอส field เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าอื้อฮือ เกมนี้ก็น่าจะแข่งขันในเรื่องของการตีบอสนะครับจะมีบอส field บอสโลกนะอืมสองประเภทนะครับซึ่งบอสแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีเวลาบอกเราอยู่แล้วว่าเกิดเวลาไหนยังไงนะครับผมอะดูยังไงครับผมอะเราก็จะเห็นในแต่ละ map แล้วใช่ไหมครับอะเดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวบอสนะครับว่า drop อะไรบ้างนะครับผมแน่เขาก็จะแยกให้กับเราอยู่แล้วนะครับผมในตรงนี้เนี่ยหน้าแรกนะครับเห็นไหมมันจะเป็นตัวหนังสือสีแดงก็คือบอสสีแดงอาเอาง่ายๆก็คือบอสโลกนั่นแหละ เริ่มตั้งแต่ level หกสิบเลยนะครับแต่ละตัวนะก็จะบอกเราว่าเฮ้ยตำแหน่งเนี่ยเราจะไปยังไงนะครับพื้นที่ที่จะเกิดเนี่ยยังไงเวลาจะเกิดนะครับเวลาไหนเห็นไหมสี่ชั่วโมงอีกสี่ชั่วโมงอ่าสิบเอ็ดสามสิบนะครับสิบหก สิบแปดอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือชั่วโมงที่จะเกิดนะครับเขาก็บอกเราอยู่แล้วว่าเฮ้ยมันจะเกิดเวลานี้นะเราก็สามารถนะครับกดตรงนี้แล้วก็ warp ไปได้เลยนะครับอ่าอย่างเช่นตัวนี้นะปึ๊บ กดตรงนี้ครับแล้วก็สามารถ warp ไปได้เลยเห็นไหมอาสะดวกไหมครับเกมนี้ก็คือสะดวกนะไม่ไม่จำเป็นต้องไปวิ่งหาบอสแล้วก็มีเวลาบอกให้เราชัดเจนด้วยและของต่างๆนะครับเขาก็บอกเราด้วยว่าเฮ้ยมัน drop อะไรบ้างและเราก็ยังสามารถดูหน้าตาของตัวบอสได้ด้วยนะครับเป็นหน้าตาแบบไหนไอ้สมมุติว่าตัวนี้ใช่ไหมครับปึ๊บอืมด drop อานม้าแดงนะตัวนี้นะครับเห็นไหมจะเป็นประมาณนี้โอ้โฮ บอสบอสสวยนะเกมนี้ดูดิต่อไปครับเรื่องของระบบ nft ว่าเราเนี่ยอยากจะขาย nft ภาพนี้นะครับอธิบายง่ายๆก็คือเรามาดูฝั่งทางด้านซ้ายก่อนก่อนนะครับผมฝั่งด้านซ้ายเนี่ยเขาเรียกว่าตลาดพรมแดนนะครับตลาดพรมแดนเนี่ยก็คือว่าเราสามารถแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยน item นะครับผม item ต่างๆทุกๆ item เลยนะครับสามารถแลกเปลี่ยนหรือนำไปวางขายในตลาด Marketplace ตลาด Marketplace เนี่ยตรงนี้เขาทำการอ่าเป็น partner กันนะครับ lordnine กับ Next Market ก็คือในแพลตฟอร์มของ ไลน์ นะครับตรงนี้เนี่ยถ้าใครเคยเล่นเกม playtoearn หรือ nft ที่อยู่ใน ไลน์ นะครับจะรู้ดีว่า Next Market เนี่ยก็คือกระเป๋า Blockchain กระเป๋าหนึ่งที่สามารถผลิตแพลตฟอร์มในเรื่องของเกม nft playtoearn เยอะมากนะครับตรงนี้เราก็สามารถนำเข้าไปขายในตลาดได้นะครับถ้าใครอยากจะซื้อก็สามารถเข้าไปซื้อได้แต่การซื้อขายเวลาขายนะครับอ่ะก็จะเป็นในส่วนของหนึ่งเงินสดนะครับผมจะเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที ก็แลกเป็นเงินสดแล้วก็โอนเข้ากระเป๋าได้เลยนะครับหรือจะโอนเข้าสู่อ่าแพลตฟอร์มต่างๆนะครับผมในเรื่องของ Binance นะ
KuCoin นะครับอ่าหรือว่า Bitkub ก็ได้หมดนะครับผมตรงนี้จะเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที เป็นหลักนะในการซื้อขายโอเคนะอันนี้เพื่อนพอจะเข้าใจนะครับไอเทมก็เหมือนกันนะครับถึงแม้ตรงนี้ไม่มีรูปไอเทมแต่ confirm มาแล้วครับว่าไอเทมต่างๆก็สามารถไปมิ้นท์เป็น nft นำไปขายตรงนี้ได้นะครับกับ อ่า Next Market นะครับแล้วก็ภารกิจนะครับอีกมากมายตรงนี้ผู้เล่นนะครับทางด้านขวาเห็นไหมภารกิจนะครับผมก็จะมีอ่าพวกอิเวนต์ต่างๆภารกิจนะครับที่อยู่ใน Next Market เนี่ยให้เราทำด้วยนะครับแล้วก็แลกเป็นเหรียญรางวัลที่เป็น ยู เอส ดี ที ให้กับเราได้เลยนะครับณปัจจุบันเนี่ยก็คือจะประกาศผู้โชคดีนะครับในกิจกรรมนะกิจกรรมในการแชร์เราก็เข้าไปแชร์ได้นะครับในเพจอ่าในเพจของเกม lordnine นะครับก็หนึ่งร้อยรางวัลนะครับก็จะได้บัตรของขวัญ True Money นะครับราคาเจ็ดดอลลาร์นะทุกคนประมาณนั้นนะครับใครที่ได้รับรางวัลหนึ่งร้อยคนในการจากการแชร์ครับโอเคผมก็มีข้อมูลให้กับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับสำหรับหัวข้อนี้ระบบในการซื้อขายนะครับก็ฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รอดูคอนเทนต์ต่อไปครับก็จะเป็นในเรื่องของระบบตัวเกมที่จะเปิดให้กับเราเล่นนะครับผมในวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนี้ครับ